ค่ะพี่แชมป์พี่แชมป์มาไหนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาตีสอง ซ้อมรำเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้ซ้อมรำจนสอดแจ้งนะครับซ้อมจนสอดแจ้งเลย เพื่อบ่ให้ง่วงก็เลยหาชุดมาปักครับพี่น้องครับ หาชุดมาปักปักเล่นไป รอแต่ขึ้นฉากนะครับ ส่วนแม่พญาก็นอนอยู่ใน นี่แหละ อ่า ซุ่มนี่คือ รอแต่ขึ้นฉากฉากไผฉากมันครับพี่น้อง ก็เลยพากันสั่งอะไรเนื้อย่างมากินนะครับ ส่วนพ่อพญาก็หยิบชุด ซัมซ่าได้ขึ้นนะครับ ชุดนี้ หยิบชุดให้แม่พญา ชุดนี้งามเลยพี่น้องสีงามมากจ้ะ สีงาม ยังบ่ทันแล้วครับ ยังบ่แล้ว เป็นสี เปลือกมังคุด คาสิ แดนเซอร์กับเราก็สิอยากบางจักหน่อยครับพี่น้องครับ สำหรับฝ่ายทางคุณแม่อสม เพิ่นก็ สั่งเนื้อย่างมากิน <laughs> แม่อสมครับพี่น้องครับ
มันลอยออกอันนั้นแม่มันหันแม่ ว่าบ่คือสองร้อยหรอก
นี่คือ กินทาขึ้นฉากครับพี่น้องครับเขาอยู่ซื่อ เทิงมันหนาวนำเนาะ ได้ ผิงไฟพร้อมพี่น้องครับ อากาศมื้อนี้หนาวเริ่มเย็นครับพี่น้อง กำลังสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ถามความรู้สึก คำมันร้อนที่กินเข้าไปเมื่อกี้นี่เฮ็ดจังได <laughs> จังได๋เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดได้
เรื่อยๆเรื่อยๆเลยไปค่ะ
งานประท่านเตะ
อยากว่า <laughs> กินเนื้อย่างนะกินแจ่มฮ้อนครับพี่น้องครับกินเย็นก็บ่แซ่บต้องกินร้อนๆ นี่ก็สิมีพระเอกละ แม่อสม แม่สามครับพี่น้องครับ <laughs> นาง
ปานเรือปะ
นี่คือจุ่มหนึ่งพี่น้อง มองพักมองอยู่มองเศร้านี่คือโรงครัวครับพี่น้องครับตอนนี้แม่ครัวเพิ่นก็กลับบ้านกลับซ่องหมดแล้ว มามัน ผู้นอนถ้าขึ้นฉากพี่น้องก็จังซี่ล่ะ นี่คืออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ
มาพ่อมา
อันนี้คือทาขึ้นฉากครับพี่น้อง
ตาขึ้นตา
ทาขึ้นฉาก หาแนวมากินเด็กมาใส่เสียงดูหิวเด้พี่น้อง
มาได้ค่ะพี่น้อง
บ่อนว่าบ่หิวเด้
ตามฟิงไฟได้ไหมว่าได้กินมาได้ได้ตามฟิง
เออ เทิงอากาศมันหนาวนำ
เออสะอ่อนเนาะ
มีเตา มีเตาผิงพร้อมโอ้ย
เอาของมาจี
เออ
เอาไป
ขึ้นไปลำใส่ลมหลายก็เมื่อยพี่น้องเมื่อยเด้
นะ
ลมออกท้อง
ลมลมออกปากลมออกปากลมออกปากพี่น้องเจ้าอยู่ <laughs> เมื่อยก็ต้องหาแนวกินกันนะพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมามื้อเด็กนำกัน
บ่แม่นว่าสิบ่หิวเด้หิวครับแฮงเด็กมาแฮงหิวเด้
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วพ่อตีสองบ่
ตีสองกว่าตีสามแล้ว
ตีสองสิตีสองยี่สิบอ้าย
ติ
ตีสองยี่สิบ
เอาเรื่องเฮาจะบ่จบตีสี่อยู่บ่
แจ้งหมดแล้วเพิ่นว่า
แม่นบ่
ไอ้ฉากหกนึงเด่นนี่ สิบสองฉากมา
เพิ่น
หก
แป๊บเดียว
นี่ล่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็ให้เฮานอนเก็บ
สิบ่พอดีอยู่บ่
มันสินัดหาโมง
คิดว่าเด้
ตีห้า
มื้อนี้สอดแจ้งเพิ่นก็น่าสิ
สอดแจ้งสอดแจ้งมื้อนี้สอดแจ้ง
ถ้ามื้อนี้เฮาลำจากลำก่อนประมาณห้าทุ่มบ่
เฮาลำหาคอนเสิร์ตเฮาท่านคอนเสิร์ตจบแล้วไป คอนเสิร์ตเล่นเล่นเบิดแล้วไป เบิดแล้วมั้ยเบิดแล้วอยู่ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มนะ แซ่บบ่แม่เผา
แซ่บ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 
แซ่บอยู่เนาะ
ฮ้อนเข้ากับบรรยากาศหนาวหนาว
เข้าบรรยากาศพอดีลิเลียลิเลียลึดไปโลด
เข้ากับบรรยากาศหนาวหนาว
เดือดๆนี่ซอยห่างไปเนาะ
หาใส่แล้วพ่อ
มานั่งหาหม้องซื้อบ่ได้วะ
ไก่ไก่
ออกไปบ่ได้ครับพี่น้องครับ <coughs> โรงซ้อมนี่อยู่กลางทุ่งนาเด้พี่น้อง อยู่กลางทุ่งนา ทุ่งนาล้อมรอบ แต่ว่าเนื้อย่างนี่เจ้าของร้านเพิ่นมาส่งครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
โทรไปตอนใดเด้ตอนนั้นเงินอยู่คือกันอยู่นอนเวลาใด
เขาถามถามหมอลำ
<laughs> เด้
เขาถามหมอลำเนี่ยกระโทรไปบอกว่า
โอ้ย
อย่าเฝ้าปิดร้านเด้อจังสิเพิ่นก็บ่ปิดง่ายเด้
โอ้
ถ้าจะว่าหมอลำ
ร้านนี้อยู่ไสนี่
แม่คะอันนั้นแม่นถุงทานบ่ค่ะ
ร้านดอนตาลอยู่ ติดถนนแบบติดถนนใหญ่
เติมทาน
ติดถนนใหญ่
ก่อนจะเลี้ยวเข้ามานี่แหม
ติดถนนใหญ่บ่ โอ
ถนนใหญ่ไหม้
ติดถนนใหญ่ครับน้องร้านดอนตาลบ่
โอ้ยแต่ทานยังหลาย
อ่าอ่าอ่า นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ปีนี้คือเป็นตาหนาวกว่าปีกายนี่เนาะ เพราะหนาวมาไวไหม
หนาว
เป็นตาหนาวไว้
นี่ลูก
นี่นะครับ อันนี้คือขึ้นฉากครับพี่น้องครับเหลือตั้งแต่สัตว์ เอ้เด้เด้ น่ะ นี่แหละครับบรรยากาศ เย็น พรอยู่กลางทุ่งนา หนอนางหนอนาง เขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนกระบวนก็ขึ้นว่างานเจ้าแต่งดอง สารสัมพันธ์ทางรักที่ลงเพลงนี้ ได้ถั่วอย่างนั้นเบิ่ม ถั่วอย่างนั้น
ตัวกิ้งซ้ำตัวนี้ย่าง
โอ้ <laughs> เอาขึ้นไปกินทั้งเวทีนะครับพี่น้องครับ <laughs> เคยนะยัง จังได้ห้องใจไว้เลยมาให้มันเสียใจข่มขืนเสียงสื่นจากไอโอพรให้สุขไป ฝากตรงถึงนั่งขอไปทางมันเท่าถูกพี่ใช่คุณลงบางสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ กับรักไม่เถิดเอ้ยนี่เสียงสื่นจากผู้ผิดหวังนะสามเชย แค่เลยแอบมาร้องลำพัน เมื่อเห็นคนนั้นผู้ข้อต่อแขนโอ้น้อแฟนต้องสุขแสนโดดดื่นรู้ไหมหนอว่าเป็นเก่าของเจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นเป็นคำชโย
แบบกับไฟไฟเลย
บาด
นี่ยังก็
สามคนนี่หุ่นเดียวกันครับพี่น้องครับ รวมแล้วประมาณเกือบสามร้อยกิโล
ภาษายังสามร้อยแปดร้อยตัวนี้
แปดร้อยไปดิปาโต้ <laughs> โอ้ยยังว่าขึ้นนะ
ก็ไปปุ่นเนี่ยปุ่นมาขึ้นยิ่งสุด
เนื้อย่างมันเข้าบรรยากาศครับพี่น้อง
กินกู กินกู
หลัง หลังจากนั้นเขาก็หาเขามากี้ตัวนี้
อืมเขาเบิดแล้วเขาเบิด
เหลือว่าเขา โอ้ยเขาบดเสียดายได้ป่ะ
เขามาแบบเรากันหนึ่งไม่
เอาจังสิ มือเขาซื้อหนังงัวไว้แต่กี้
เมียนโยนมา
ตามร้านมีป่ะ
เพื่อนถ้าไปโกสุไม่ได้ตาม มาย่ำไหนวะ
พวกน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังซื่นสั่งจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงฟ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงให้โลกกว้างเป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีเอามาส่งอยู่แล้วมัน <laughs> ผู้ใดสั่งไว้หรอมัน โอ้นะ จำเท่าคืนมาสื่นเหมือนบอกทวงแต่บอไม่ไปเขาเราเป็นคู่ข้องงอแท้เป็นมาแล้วทางอา กำลังมากำลังมากำลังมาพุ่น พุ่นเอามาส่ง โอ้ นั่นเด็กกำลังมาเด้มาเลย โพดโพขนาดเลย
ได้ละครับ
เออโค้งมาโค้งมา
มา
พ่อค้าบ่หลับบ่นอนดีๆวะ
แต่น้ำจิ้มมาให้หมดหนึ่งนะครับผม
บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่นี่
ใช่ครับผม <laughs> คือก็เห็นอาหารก็ซ้อมดึกไม่มีอะไรกินก็เปิดดูครับผม
โอ้สุดยอดเลย อ๋อๆครับครับ
บริการให้ตลอดครับ
แม่นๆดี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 
ปล่อยดิหัวไป
แต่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 
ธนาคารธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์ครับผม
หมายเลขบัญชีค่ะ
ห้าสามหนึ่ง
บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องอยากก็คือสั่งบ่แถมนะว่าสั่งหลายปานนี้
อะไรนะครับ
แถมบ่สั่งหลายปานนี้
สามร้อย
ก็คือมันเป็นแบบไม่ได้ชั่งกิโลครับผม
ติ
ครับผมมีหมดเลย
อ๋อเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม
มาสาวๆมากินนะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ละพัน
มากินมากินอย่าเบาดู
กินแล้วกินแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะพี่น้องเด้อขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สุขสุขคนความอยู่ดีมีแห้งมีความสุขถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปเลยไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
เอาตอนใต้หนีไหม